สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งไอเดียนะครับสำหรับการ เปลี่ยนนะครับตัวกระเบื้องเก่าๆนะครับในบ้านของเราเนี่ยให้เป็นโต๊ะ สำหรับใช้งานในบ้านของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องเหลือๆต่างๆนะครับแต่เราลองมาดูไอเดียกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับหรือว่าหลายๆบ้านเนี่ยน่าจะมีกระเบื้องที่เหลือจาก การทำบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นหรือกระเบื้องผนังต่างๆนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็ ได้ไอเดียนะครับที่จะมาทำ โต๊ะนะครับจากแผ่นกระเบื้องตรงนี้นะครับ ก็ผมได้เป็นกระเบื้องผนังมาทั้งหมดสามสีนะครับก็จะมีสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีขาวนะครับ เมื่อได้กระเบื้องมาแล้วเนี่ยผมก็มา ออกแบบครับว่าตัวโต๊ะของผมเนี่ยต้องมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็เอาจากขนาดของกระเบื้องเนี่ยมาหาความกว้างแล้วก็ความยาวของโต๊ะที่จะทำครับ เมื่อผมได้ได้ความกว้างแล้วก็ความยาวแล้วเนี่ยผมก็ มาหาไม้นะครับเพื่อที่จะตัดแล้วก็ทำเป็น ขนาดของตัวโต๊ะนะครับ เมื่อเราได้ไม้ทั้งหมดมาแล้วนะครับเราก็เอามาประกอบนะครับให้ได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะตามขนาดที่เราได้ออกแบบไว้นะครับซึ่งรูปทรงต่างๆเนี่ยในความเป็นจริงก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราต้องการเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ จุดสำคัญตรงนี้ต้องได้ฉากกันด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยผมก็เอาทรายนะครับเทลงไปนะครับเพื่อเป็นการแทนที่นะครับไม่ให้ความหนาเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ผสมปูนกับทรายนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อสองนะครับที่ผมใช้ในงานนี้นะ นะผสมให้ออกมาเหลวๆนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เทลงไปนะครับในแบบของเราเลยนะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นเหล็กด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัว โต๊ะของเรา ที่เราจะทำขึ้นมานะครับ นี่ครับ แล้วก็ปาดหน้าบริเวณตรงนี้นะครับของ ตัวปูนของเราเนี่ยให้เรียบเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเช็ดบริเวณขอบนะครับขอบของไม้นะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะเป็น ตำแหน่งนะครับให้เราสังเกตเห็นขอบนะครับแล้วก็เอากระเบื้องเนี่ยไปวางนะครับไล่จากขอบไปเลยนะครับแล้วก็ตามรูปแบบที่เราได้ ออกแบบไว้เลยนะครับซึ่งรูปแบบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับความ ห่างของกระเบื้องแต่ละแผ่นเนี่ยจะห่างมากห่างน้อยเท่าไหร่นะครับอย่างของผมเนี่ย ผมจะวางให้กระเบื้องเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณสักห้ามิลนะครับ แล้วก็ไอ้ร่องว่างๆตรงนี้นะครับที่ห่างเนี่ยเราก็จะยาแนวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สีของกระเบื้องก็ ตามที่เรามีเลยนะครับ อันนี้เรื่องของลายหรือว่าสีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ก็สามารถที่จะวางออกมาได้แบบนี้นะครับ ในส่วนของของผมนะ ก็ใช้สีของกระเบื้องที่มีอยู่นะครับ ที่ผมหามาได้ เราก็ตีแล้วกดตัวกระเบื้องลงไปในปูนเลยนะครับ เนื้อปูนที่มันยังไม่แห้งนะ มันก็จะทำให้กระเบื้องของเราเนี่ยติดไปกับปูนเลยครับ แล้วก็ไม่หลุดด้วย เมื่อผ่านมาประมาณหนึ่งคืนนะครับ ผมก็มาถอดแบบครับ เราก็จะได้เป็นหน้าโต๊ะนะครับ ที่มีกระเบื้องติดอยู่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะยกขึ้นนะครับ แต่ต้องยกสองคนนะครับ ถัดมานะผมก็หาไม้นะครับ ที่จะมาทำเป็นขาโต๊ะครับ ก็ไปได้ไม้ไม้ไม้สนนะครับ แล้วก็ตัดขนาดนะครับ อยู่ประมาณสักสี่สิบห้าเซนนะ ความสูงทั้งหมดสี่ท่อนนะครับ แล้วก็เอามาบากเป็นเป็นร่องเพื่อที่จะเอาไปยึดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ซึ่งขาโต๊ะเนี่ยก็ต้องแข็งแรงนิดนึงนะครับ ดังนั้นผมก็จะเลือกใช้วิธีการบากเป็นร่องนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ายึดแบบธรรมดาเนี่ยมันอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับในส่วนของขาโต๊ะเนี่ยนะครับ ก็ผมก็เลือกหาใช้วัสดุที่มีในบ้านนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครแบบจะทำจริงๆก็แนะนำให้ใช้วัสดุพวกเหล็กหรืออะไรงี้ก็น่าจะสวยงามแล้วก็แข็งแรงกว่านะครับ แต่ของผมเนี่ยก็หาวัสดุเหลือๆนะครับ ก็ได้เป็นไม้นะครับ แบบนี้มานะ ซึ่งลวดลายมันก็อาจจะดูไม่สวยงามสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เน้นที่ให้แข็งแรงนะครับในการยึดนะครับ นะครับ เมื่อเราบากร่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไม้นะครับ ที่เราไว้ทำแบบนั่นแหละครับ ที่เหลือจากการทำแบบที่เราถอดออกครับ ก็เอามายึดนะครับ เป็นคานด้านข้างแล้วก็คานด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้ผมก็ทากาวด้วยนะครับ ในตำแหน่งที่มีการยึดหรือสัมผัสกันนะครับ ของมันของไม้เองนะครับ นี่ครับผมก็จะได้เป็นขาตั้งนะครับ ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณสักสี่สิบห้าเซนเท่านั้นนะครับ ผมไม่เอาสูงมากนะครับ เพราะว่าจะใช้สำหรับนั่งเล่นในบริเวณบ้านเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับเราก็ยกตัวโต๊ะนะครับ ที่มีกระเบื้องเนี่ยขึ้นมาวางบนขาตั้งได้เลยครับ แบบนี้เลยนะ ไม่ต้องกลัวตกเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันก็เยอะอยู่พอสมควร จากนั้นเราก็ทาสีนะครับของขาขาตั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยาแนวครับ ซึ่งสีของยาแนวเนี่ยผมเลือกใช้เป็นสีขาวนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าควรจะใช้สีที่ตัดกับตัวสีกระเบื้องที่มีอยู่นะครับ เพราะจะเห็นว่าของผมก็จะมีกระเบื้องสีขาวด้วยนะครับ พอทาสีขาวเข้าไปแล้วเหมือนเหมือนว่ามันจะไม่ตัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะทำนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะยกขาตั้งนะไปใช้ในบริเวณบ้านของเราได้นะครับ แล้วก็ยกตัว โต๊ะกระเบื้องของเราเนี่ยมาวางได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับสำหรับการทำโต๊ะจากแผ่นกระเบื้องที่เหลือๆในบ้านนะครับผม ก็สามารถนำมาเป็นไอเดียในการประยุกต์นะครับทำกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ